โอ้ย หนุ่มมืองามไหมลูก หนุ่ม
สบายดี
อันเจ้าอยู่บ้านใดลูก
อยู่บ้านโคก
บ้านโคก เมืองหยัง
เมืองชาวบ้าน
แขวงหยังลูก
แขวงระวังนาเขต
โดย อันพ่อชื่อหยัง
พ่อชื่อสีจัน
พ่อชื่อสีจัน สีจันหยังลูก
สีจันชาแนล
สีจันชาแนล แม่เด้ค่ะ
แม่อ้วน
แม่อ้วน แม่อ้วนน่ะชื่อหยัง
อ้วนพร
อ้วนพร <laughs> แม่อ้วนพรน่ะอยู่บ้านหยัง แม่อ้วนพรน่ะอยู่บ้านหยัง
อะไรว่าอยู่บ้านหยัง
บ่ได้ว่าหยัง อ่านกอไก่กอไข่ให้ป้าลุงเบิ่งอยู่ลูก
กอไก่ขอไข่ขอควาย มา มา เราต่อเราเชื่อ
โดย อ่านจับเจือ ออกไปทางหน้าแม่ตู้ปะ ไปภาพมา โตโต้สบาย โตต้าสบายดีป้าลุงลูก โดย สบายดี โต้ย โต้ สบายดีป้าลุงก่อนลูก ใช่ลูก อ่ะ สบายดี อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน โดย สิพากันไปไสนี่ ไปทุ่งนา โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ พี่น้องเบิดสู่คน ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ มื้อนี้บรรยากาศยามเช้ากะสีหนาวๆแน่ ทางสาวดวงกะพาหลานออกทุ่งนามื้อนี้ ยามเช้าเลยผู้ ตะเว็นกำลังขึ้น อากาศยามเช้าเนาะ ผู้ ทางเพิ่นกะหดผักหดหยังอยู่ยามเช้าเนาะ นี่ก็สิเป็นสวนผักของแม่สะดวงเนาะ ที่เพิ่นขุดมื้อนั่นแหละ กะแล้วเป็นที่เรียบร้อย ปลูกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะยังนานนึง ทางเฒ่าแม่สะดวงเพิ่นกะได้ให้เอาตะนางขังเนาะ ทางแม่ตู้นะเพิ่นกะหดยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้า อย่าเข้าเลยลูกเอ้ย อย่าเข้าเลย อากาศยามเช้ากะสิเย็นแน่เนาะ หดผักยามเช้ากะหนาวแน่ ผู้ ป๊าบ ออกคู่นั่นแหละนี่ ออกเบิดแล้วอันนี้ ถือว่าไวแต่เนาะ ปลูกมื้อนั้น อย่าเข้าเลยเว้ย บ่เข้าเลยเว้ย เออ เหยียบผักแม่ตู้มาเลย ไปเอาไปมือไป ไป
เหยียบผักคนนี้ตู้มาปะ
โดย ไหนแม่ตู้มาหดผักกะ หาบเอาบ่นี่
หาบเอาแล้ว
ไกลเติบเนาะ มีหลายอยู่แต่มันอยู่ไกล หดผักยามเช้า มีผักหยังในตู้
ผักบั่ว ผักกาด ผักหอม
นะ บั่ว ผักกาด ผักหอม ครบชุดเนาะ
เลย
แม่น พอบ่ได้ซื้อเนาะสบาย ปลูกมะกล้วยกะ มีแต่วิ่งตึง จะเครือนี่ สี่ห้าหกเครือเจ็ดเครือผู้เพิ่งผู้ ปลูกต้นกล้วยแคมเฮือน ปลูกผักยามเช้า โตโต้ตาเจ้าบ่หนาวบ่ลูก บ่หนาว แม่บ่ได้ใส่เสื้อยาวให้บ่ มื้อบ่ใส่มีบ่คือบ่มีเสื้อแขนยาวนะ
มี
บ่มี
มี
บ่มีคือมีหรือบ่มี
บ่มี
บ่มี หนาวบ่ลูก ฮะตกได้ลูกเอ้ยตกได้ น้องโตโต้ตาเพิ่นตื่นแต่เช้าเลยเนาะ พากันออกมาทุ่งนา
ไอ้จ้าจ้าอู้ ดู
ชุมเจ้าบ่หนาวบ่ลูกพี่ตัวมาลูกตัวมาสิออกมาแล้ว
เอาออกมา
ใช่พักในตู้เฮาเด้บอกป้าลุงรู้ โดยใช่เด้อบอกป้าลุงรู้
เออ
นี่บ่พักป้าลุงน่ะ บอกป้าลุงเออพักในตู้เนาะเหรอ
ตู้
พักไผลูก นานี่พักไผสวนนี่น่ะ
สวนนี่ สวนนี่
โดยสวนนี้พักไผ สวนอันนี้ได้พักของไผตัวนี้
พัก
พักในตู้หยัง
พักตู้
พักในตู้ผู้ <laughs> โดยป้าไปเบิ่งไปนั่นป้าไปเบิ่งพักทางในตู้พุ่นป้า ป้าผู้พุ่นไปทางในตู้ผู้พุ่นป้า นี่ก็สิเป็นผักของแม่สะดวงเนาะที่ว่าพากันขุดมื้อนั่นแหละ ก็ปลูกแล้วเนาะ ทางเขาแม่สะดวงก็สิปลูกผักบัวผักกาดนี่แหละผักหอมเนี่ยยังนานหนึ่งผู้ท่านได้ปลูกเนาะ ทางเขาแม่สะดวงมันก็เป็น น้ำมาใส่พี่เนาะ กามันอยู่ไกลแน่เขาก็ สิหามากับบ่ไหวต้องเป็นดิ่งสายมาเนาะตั้งหลายเมตรเติบ เป็นใส่กระถางไว้ บ่นาวะลูก ไปให้ไหนฮะ บ่ตกเลยบ่ไปบ่ลงไหมไว้ มาพี่มาพี่บ่ไปไว้ มาพี่มาพี่ตกพี่ไว้ป้าไปนั่นไม่ตู้บ่ไป บรรยากาศยามเช้าเย็นๆเนี่ยเนาะ แต่เป็นอยากกำลังขึ้น มีแต่สวนผักใกล้แคมบ้านกับไผ่กระปลูกพ่อได้กินนี่แหละ หัวแล้วกับอาสาดมาขังอันนี้ อ้อมปันเบิ่งหมอน้ำเรื่องเนาะ แม่น <laughs> ป้าหดจนนั่นเนาะนี่ เฮ็ดนานแปรแฮะนี่
มันก็ไปตาม
ผักเพิ่นหวยพี่น้องเอ้ย กำลังปรุงทอนขึ้นมาเนาะโอ้ทางแม่ตู้เพิ่นปลูกก้อนหมูก็ออกแล้วทางพุ่นเนาะ ปลูกผัก ใกล้แคมบ้านเพราะได้อยู่ได้กิน ป้าออกแล้วของแม่ตู้เพิ่นปลูกก้อนนี่งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีผักอากาศผักบัวเนาะ เพิ่นก็ทางแม่ตู้เพิ่นก็บ้านผักกาดปนกับมันน่ะปลูกปนกับผักบัวแน่ ปลูกกับปลูกใกล้แคมบ้านเนี่ยเนาะแคมทุ่งนาทุ่ง ใกล้เฮือนใกล้หยังเวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ออกมาซอยเอาสบาย บ่ยากสิไปไกลเนาะเฮาได้ปลูกเลย กันซื้อกินก็บ่ไหว เฮาซื้ออัน 10,000 5,000มากินได้2มื้อ เครื่องเทื่อก็มันเปื่อยยังเบิด ผักกาดผักบัว บรรยากาศยามเช้า ตะเว็นกำลังขึ้นนี่ อากาศก็หนาวหนาวเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ฮอดยามหนาวเนาะเดือน 12เลย คนกะแล้วเข้าแล้วน้ำกะแล้วไปเทียบเลยเนาะบัดนี้ใครก็มาอยู่เฮือนอยู่ซานผู้คนกะ ออกครัวออกสวนอยู่ไร่อยู่นาอยู่น้ำ แหละไปครัวต้นมันมันหยังเพิ่นเนาะ แหละผู้คนนะผู้คนก็บ่ได้ปลูกมันหยังก็อยู่เฮือนพาลูกพาหลานอยู่เฮือน มาพี่ตู้ มาไหม เหยียบไพ่ไม่ตู้ได้หามาแม่โต๊ะ ป้าบ่นะฮะมาพี่ลูกมาพี่เหยียบได้กระปูไว้หาไหม อนามัยเข้มเพื่อน มันหกเนาะ
แล้วหากมันเปื้อนนี่แล้ว
เอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยอนามัยเนาะมันใกล้เพื่อน
มันเปื้อนมันหยัง
แม่นให้มันสะอาดเป็นดีตาตาเหยียบได้กระปูไว้ลูกไม่ตู้มีกระปูจะหาไว้ พูดไปไม่ตู้พูดบอกไป ไปมึงเสือแขนยาวไปหนาไป บ่มี มึงแน่เกิบเจ้ากับบ่ถือลูกเจ้าน่ะ บ่มีเกิบบ่ฮะบ่มีเลยเด้ ทิมแน่เอาคือทิมอ่ะ
บ่กวดบาดเฮ็ดได้เฮาตาเห็นอยู่เนาะ
แม่นมันไก่แคมเพื่อนเขาเนาะ มาปักปะไปอู้คอนพันไป
อนามัย
<laughs>
จะสิว่าบ่เฮ็ด
ปูแม่ตู้นี่ก็บ่นุ่งเสื้อแขนยาว
หมู่
มาปักไปปะมือปักไป ไปคอนไผคอนไผลูกไปคอนไผแม่ตู้จูดไปไป ผู้ไปน้ำอ้ายไปไกลขี่มากังน้ำไปขี่มาใช้เลยไป พูดพุ่นด้วยเลย อากาศก็เย็นแน่น้องโตโต้ต้ากับบ่ใส่เสื้อแขนยาว
นี่นะ
โดยฮูยังนี่ ฮูยังลูก
หัวกระปู
ฮูกระปู <laughs> เจ้าก็ถ้วยถืออยู่ เคยกินว่ากระปูนะ โดยเด้ โดยไม่ดุพระจะบอกเออ
โดย
โดยดอก
โดยจ้ะ
ผู้สังแม่สะดวงกับถือเสียมหวนอยู่เนาะ คนแล้วบ่แม่ สบายดีแล้วแม่เด้อ
สบายดี
เอามาหดเตียจังมุ้งนี่นะ
แต่4 โมงพุ่น
แต่เฮาก็ตื่นบ่ทันครับเนาะตื่นบ่ทันเฒ่าแม่เพิ่นตื่นมาแต่4 โมงหดกะ ใครอยากเนาะน้ำก็อยู่ใกล้อยู่เฮาก็เป่งมาใส่มีไหลอยู่แต่มันอยู่ไกลเฮาก็ต้องได้ดึงสายมา
ตั้งน้ำสั่งพุ่นนี้มาหุ่น
ตั้งน้ำสางว่า บ่ไหวติ ผักเฒ่าแม่สะดวงปลูกน้ำดังหมู่กำลังป่งงอกพ่อพี่น้อง กำลังถอนขึ้นมา ປູກຜັກຫຍັງແນ່ແມ່ນີ້?
ປູກຜັກບົ່ວ ປູກຜັກກາດ ປູກຜັກຫອມ ປູກຜັກຊີ.
ດຽວຈົ່ງໄວ້ເຮົາເຄິ່ງເນາະ ເຮົາຊິປູກຜັກບົ້ງ ເອົາຜັກບົ້ງມາໃສ່. ປູກທາງນ້ອງໂຕໂຕ້ຕ້າເພິ່ນບໍ່ໜາວ.
ຜັກບົ້ງຍຳ.
ເອີ ຊິປູກພຸ້ນແຫຼະ. ໂຕໂຕ້ຕ້າບໍ່ໜາວບໍ່ລູກ? ຮະ? ບໍ່ໜາວ. ສະບາຍດີປ້າດິ ປ້າລຸງອີກເທື່ອລູກ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ພັກ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໜຸ່ມມືງາມໄໝລູກ ໜຸ່ມ.
ສະບາຍດີ.
ອັນເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດລູກ?
ຢູ່ບ້ານໂຄກ.
ບ້ານໂຄກ ເມືອງຫຍັງ?
ເມືອງສະຫວັນ.
ແຂວງຫຍັງລູກ?
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ໂດຍ ອັນພໍ່ຊື່ຫຍັງ?
ພໍ່ຊື່ສີຈັນ.
ພໍ່ຊື່ສີຈັນ. ສີຈັນຫຍັງລູກ?
ສີຈັນ Channel.
ສີຈັນ Channel. ແມ່ເດ້ຄ່ະ?
ແມ່ອ້ວນ.
ແມ່ອ້ວນ ແມ່ອ້ວນນະຊື່ຫຍັງ?
ອ້ວນພອນ.
ອ້ວນພອນ. <laughs> ແມ່ອ້ວນພອນນະຢູ່ບ້ານຫຍັງ? ແມ່ອ້ວນພອນນະຢູ່ບ້ານຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ວ່າຢູ່ບ້ານຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ. ອ່ານ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງຢູ່ລູກ.
ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຂ ຄວາຍ ມາ ມາ ລາຕາ ເຊື່ອ
ໂດຍ ອ່ານຈັບເຈືອເດ້ ອ່ານຈັບເຈືອເດ້ລູກເອີຍ. ນ້ອງໂຕໂຕ້ຕ້າເພິ່ນບໍ່ໜາວເນາະ ເພິ່ນກະນີ້ ນ້ຳໝອກອັນຍັງຕົກບໍ່ເບິດຢູ່ເນາະ ບັນຍາກາດເຢັນ. ເພິ່ນຢາກອອກ
ຫຍັງ?
ເພິ່ນຢາກອອກມາທົ່ງນາ ພາເພິ່ນອອກມາເນາະ.
ຫຍັງ?
ຄ ຄ ຄ ຄວາຍ.
ຄ ຄວາຍ. ໃຜຊິເວົ້າໄປຊັ້ນ ໂຄກໃຫຍ່ເດ້ ຄືເຈົ້າເວົ້າກິນ.
ໂຄກ.
ເອີ ຈູງກັນໄປປ້າລູກໃໝ່ນະ. <laughs> ໄອ້ກັບນ້ອງເພິ່ນ ເກີບກໍບໍ່ໃສ່ ເສື້ອແຂນຍາວກໍບໍ່ໃສ່. ປ້າລູກ ມັນຈັບ ເຈົ້າກໍຈັບເບື້ອງນີ້ນະ ປ້າໃໝ່ນະລູກ ປ້າໃໝ່. ເອີ ຈູງແຂນກັນບັດນີ້.
ຈູງແຂນນ້ອງໄປ.
ເອີ ຈູງແຂນນ້ອງໄປ. ເອີ ພາກັນໄປໃສນະ? ເດີລູກ ພາກັນໄປອັນນັ້ນ ງົວຕຳກັນໄດ້ເລີຍ. <laughs> ໂອ້ ນ້ອງໂຕໂຕ້ຕ້າເພິ່ນຊິໄປໃສລູກ? ບອກປ້າລຸງລູກ ບອກປ້າລຸງລູກ. ຢ່າມັນອອກມາຫຍອກກັນນະ.
ມາຫຍອກກັນ.
ໂດຍ.
ມາຫຍອກກັນ ມາຫຍອກກັນ.
ໂດຍ. ຊິພາກັນໄປໃສບັດນີ້? ບໍ່ໜາວບໍ່?
ຕົກກັນ
ຕົກຄະນາເດີ. ໃຫ້ແມ່ອ້ວນໄປໃຫ້ລູກ. ໂດຍ ນີ້ກໍຊິເປັນຫຼານສາວດວງເນາະ ຄືວ່າລູກຝາແຝດນ້ອຍເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ພີ້ລູກ ລົງມາ ລົງມາໄຖນາ ພີ້ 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 ລົງມາໄຖນາ ໄດ້ຂຶ້ນທາງພຸ້ນລູກເດີ ພຸ້ນ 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 ໄປຂຶ້ນທາງມັນແປນພຸ້ນໄປ ພຸ້ນ ລົງທາງຕາໜ້າອ້າຍພຸ້ນ. ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຢັນເນາະ. ຜູ້ຕາເວັນກະກຳລັງຊິຂຶ້ນ ໃສລູກ ຮູກະປູ. ໂດຍ ຮະ ໂດຍ ອີກສະດວກມາຂຸດ. ເຄີຍກິນບໍ່ລູກກະປູນະ? ໂດຍ นำเพื่อนเห็นอยู่ แซ่บบ่ลูก มีหยังหลายนะ
เพื่อนสีรูลายนะ
อ๋อ ขึ้นกับปูลาย โดย ตอนแลงพากันมาขุดนกเนาะ โอ้ย มาก็หยอกกันอยู่ ไปลูก ไปเข้าในบ้านบอกว่า ไปเข้าไปหาอันพ่อวะ เข้าไปหาพ่อแฝดน้อยไป พี้ลูก พี้ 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 มาพี้ลูก มาพี้ พี้ มาพี้เถอะลูก เอาไต่คะน้าบ่ เจ้าไต่คะน้านะ ไปลูกไป <laughs> บุญหนาวเนาะ เพิ่นก็ชวนออกมานอกแต่เช้าเลย ทางน้องเพิ่นกะ <laughs> เสื้อแขนยาวก็สิใส่ให้ก็บ่ใส่ ไป ฮะ บ่ไปดู <laughs> ไป ไปเข้าไป ไปหนาวไป ชุมเจ้าบ่หนาวบ่ บ่หนาว เอ้า ไป ไป ประตูเอิ้นไป บ่ไป บ่ไป ไปเมือไป ไป บ่ย่าน ย่านผีปุ้ยเลย <laughs> ทางน้องโตโต้เพิ่นก็บ่อยากยอมเข้า ฮะ บ่ไปแล้วนะ ควายชนนี่ลูกเอ้ย ไป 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 เมือ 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 เอาลูก บ่ยอมเมือพ่อแม่พี่น้อง ไปประตูเอิ้นนะ ไป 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 ผีไป บ่ย่านไป <laughs> บ่ยอมเมือ ชุมเจ้าบ่หนาวบ่ซะ บ่หนาวบ่ บ่หนาว ป้าสิแก้เสื้อ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดลูก เอาลง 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 อ่ะ เป็นหน้ายืนเฮียงกันซะ ยืนหน้าเฮียงกันเนาะ แม่งลูกเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ อันนบงามเลยสุจากะ น้องโตโต้ต้าอยากกินหยังลูก อยากกินหมูกระทะ อ้าว บ่มีเงินซื้อแล้วบัดนี้
บ่มีอยู่
มีอยู่ เอ้า คือว่ามีน่ะ
บ่มีอยู่
บ่มีอยู่ บ่มีเงินซื้อเหียลูก มีกินหมูกระทะสาวดวงก็บ่มีเงินซื้อให้กินแล้ว ถ้าสาวดวงได้เงินก็นึกเด้อ จะเฮ็ดให้หยอกมันออกมาปะมือปะ พอเจ้าจูงงัวออกมาแล้ว พุ้นพุ้นพุ้นน่ะ พุ้น ไป ไป สาวก็เมือเอางัวออกไป ไป พุ้นพุ้น พ่ออยู่พุ้นลูก ไป ไป ภูเขาในภูเขาแบบน่ะ พ่อเจ้ามาแล้ว ไป ไปภูเขาในบ้านไป ไม่ยอมอยากเมือ เฮ็ดลูกไป ผู้ใดไปเบิ่งแม่ตู้พัดยังนะ ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดเบิ่งแม่ตู้พัดยังนะ ตาเอ้ย ไปเบิ่งแม่ตู้พัดยังลูก ผู้น่ะ ผู้ ไปใส่น่ะ ตำมาแล้วเว้ย มาตำเลย โอ้พักกันเห็นเด้แซวๆอยู่สามยายเพิ่นนี่
โอ้ย
เออซื้อผักไปปลูก
พักซื้อผักไปปลูก
ปลาเตอผักบัวผักบัวน้อย
ว่าถึงน้ำกันนั่นเนาะ
เหี่ยวไปหีคนเฒ่าแท้ถือคุยบ่
<laughs>
ใช่รถคืน
ไงมาลูกไม่ตู้เลือกผักนี่
พักได้
ตู้เลือกผักขายไปซื้อให้ขนมให้น้องโตโต้ต้ากินได้นี่
ได้เลยมีตู้เจ้าคือ เจ้าไปไหวแบบนี้เลยมันจะเหี่ยวนะ
ขณะเฮ้ยเหี่ยวเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ย แต่หายลงพายหุ่นคน
ได้เฮ้ย
ถ้ากันเลือกผัก
ห่านเฮ้ยเฮ้ย
สิปลูก
เด้อ
ผักบัวน้อยนั่นนี่
โอ้ยเราให้หัวอยู่เมียกับเมียขี้ข้าน
โอ้อยู่
มีหัวไปสั่ง
บ่มีพักมีหยัง
เลือกลูกเลือกเลือกไม่ตู้ลูกเลือกลูก เลือกผักไม่ตู้ลูก เลือกเป็นบ่
ได้แล้วแต่พอได้นั่นนะพอได้ยิกกิน
<laughs> หมากันบ่
น้อยๆบันถึงน้ำ
อย่าถือไม้ลูกอย่า
ที่เราน้ำหนอง
มันก็
ถือไม้
เต้าแน่หนองเต้า
เดี๋ยวผักปลูกอีกเขาเจ้าก็มาซื้อเนาะ
เจ้าขายของ
เดี๋ยวเนาะบัดนี้สะดวงก็สิเข้ามาเอางัวไปผูกตรงหน้าก่อน งัวสะดวงกับงัวเทิกตัวเดียวนี่เนาะผูกไว้เฮากับบ่ได้ปล่อยเดี๋ยวมันสิไปสถีบเดี๋ยวสิบ่เห็นเนาะงัวเทิกกะ เฮาก็ผูกไว้บ่มีหญ้ากินยามนี่ก็สิผูกไปเนี่ยเนาะ ขายจ้อยแน่ งัวเทิกสะดวงกะ สิเอาไปผูกเล่มต่อเพื่องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ มีตัวเดียวเนี่ยงัวเทิกสะดวงกะยังบ่ตุ้ยเนาะ ทอมมันตุ้ยพุ่นแหละสิขายกันเนาะ จะเอางัวผูกตรงหน้าก่อนมันโตโต้ตาผีงัวนะลูก ตาเอ้ยผีงัวนะลูกเด้อ ผีงัวลูกผีงัว
ว่ามันฉี่กันยัง
โดยมันจะกินหญ้าเอาไปกินหญ้าแล้วบัดนี้ โดย งัวกับตัวเดียวนี่แหละตัวเทิกเนาะ ทอมไว้ ไปผูกตรงหน้าพูดแหละไปเล่มต่อเพื่องยังเผื่อนเนาะพ่อพี่เนาะ แล้วก็สิเอามาผูกตรงหน้าอย่างเนาะ กายามนี่ก็กินต่อเพื่องเนี่ยยามเช้าเอามา ให้กินยามเช้าเนาะต่อเพื่องซุ่ม ตะเวนก็เริ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเลย บรรยากาศยามเช้า มาต่อกินต่อเพื่องเนี่ยมีตัวเดียวเนี่ยสะดวกอย่างงดทึกแต่เนาะ <laughs> ไปไป <laughs> จอยยังจอยอยู่ อันนั้นก็สิเป็นงัวเขาเจ้าเนาะโอ้เขาเจ้าก็มีตัวใหญ่งัวทึกเขาเจ้า สะดวกก็สิต่อใกล้นี่แหละ ของสะดวกก็ยัง ตัวน้อยยังจอยอยู่สิผูกไว้คันเฮาสิปล่อยไปกะยามมันไปสุทีบ ยามติดเชิงไรไปทีบเนาะ ก็สิยามเบนก็สิออกมาเที่ยว จอบง่ายอยู่นี่แหละ ตัวเดียวเนี่ยงัวทึกกันเนาะตัวนั้นจะเป็นงัวเขาเจ้า ผูกใกล้กันโอ้น้ำหมอกก็ยัง ตกอยู่นะ บรรยากาศยามเช้า ไป วันนี้สะดวกก็สิเมือ แต่มันตอกไว้นี่แหละเนาะ ก็เที่ยวมาย้ายเอาอยู่นี่แหละเนาะ ยามนี้ก็บ่ค่อยอยากมีหญ้าแน่ ก็ให้มากินตอเฟืองยามเช้านี่แหละ ผูกงัวเขาเจ้าก็ผูก ก็บ่ได้ไกลเนาะ สาวสะดวงปลูกกะ เฮือนสะดวงก็ใกล้แคมบ้านนี่แหละ เฮาก็มาปลูกอยู่ทุ่งนาเนี่ยเนาะ เฮือนสะดวงก็ใกล้แคมทุ่งนาเนี่ย แคมบ้านเนี่ยเนาะ นี่ก็สิเป็นต้นยาบ่ เขาเจ้าปลูกต้นยา ปลูกงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นยา อันนี้ก็สิเป็นสวนผัก ปลูกใกล้แคมบ้าน ลาให้อยู่ให้กินก็ออกมาเอาสำบาย ทางนั้นก็ทั้งสิเป็นนานสวนผักของสะดวงของแม่สะดวงเนี่ยเนาะ แต่เว้นก็สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ บัดนี้สะดวงก็สิขอตัวเข้าในบ้านเพิ่นเนาะ เข้าเฮือนนั่นแหละ เข้าหาช่วยหน้าช่วยตาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินบัดนี้เนาะ ให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่กิน สะดวงก็ออกมาทุ่งนายามเช้า พาน้องโตโต้ตาเพิ่นออกมา เพิ่นก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวเด้ ทางน้องโตโต้ตาเพิ่นก็บ่จักหนาวเพิ่นน่ะ สะดวงก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงนี่เด้อเนาะ FC เบิดทุกคน กดเข้ามา ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สะดวก ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเด้อ ที่รับชมคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ว่าสิเป็นทั้งผู้ใหญ่ ว่าสิเป็นทั้ง FC สะดวก ว่าอยู่พังไรเนาะ ที่เข้ามาติดตามสะดวกก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สะดวกก็จะได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้แหละ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อ